สวัสดีครับเพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ ภาพที่ท่านได้ชมนี้นะฮะที่ประเทศเยอรมนีนะฮะในเมืองฮัมบูร์กนะฮะชายฝั่งเรือสี นะฮะ ทะเลถูก นะฮะบุกรุกด้วยน้ำนะฮะก็จะเรียกว่าทะเลบุกเมืองฮาเฟนในฮัมบูร์กในประเทศเยอรมนีในวันที่ สามสิบ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ลองดูภาพแล้วก็ประเมินสถานการณ์กันดูนะฮะว่าเหตุการณ์ที่ โพชิตกำลังเกิดดำเนินกันดำเนินไปเรื่อยๆนี้นะฮะ เอ่อไม่ว่าในเรื่องของน้ำนะฮะที่ขึ้นสู่ชายฝั่ง ในภาพตรงนี้เขาอธิบายว่าเป็นสึนามินะฮะแต่ถ้ามุมมองของผู้นำเสนอก็ คงเป็นภาพการเคลื่อนของน้ำจาก เอ่อบุกรุกรุกชายฝั่งขึ้นมานะฮะ ก็คงถ้าเป็นสึนามินี่คงถอนกำลังกลับคืนอย่างรวดเร็วนะฮะฉะนั้นจะทำให้เกิดการเสียหาย ในเมืองต่างๆเกิดขึ้นนะฮะอันนี้คือเหมือนว่า น้ำมันล้นออกมาจากขอบชายฝั่งเข้ามายังพื้นที่ของแผ่นดิน ก็ชมวิเคราะห์สถานการณ์ร่วมกันนะครับเกี่ยวกับโพชิต ที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะฮะที่กำลังดำเนินไปเรื่อยๆนะครับใน ช่วงชุดช่วงนี้นะฮะ ก็จะมีอีกหลายเมืองนะครับที่จะนำเสนอไม่ว่าบราซิลในเรื่องของแผ่นดินถล่มเกี่ยวกับเรื่องน้ำต่างๆในบราซิลนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยชมกันไปเรื่อยๆนะฮะในภาพ แต่ละชุดช่วงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฉะนั้น เอ่อเราจะบอกได้ว่าตั้งต้นด้วยความไม่ประมาทนะฮะ ความไม่ประมาทเกิดขึ้นได้ยังไงก็ความไม่ประมาทก็อย่างที่พุทธศาสนาของเราได้บัญญัติไว้นะฮะในเรื่องของทาน ศีลสมาธิ นะฮะมีอยู่สามอย่างทานมีทานมีศีลแล้วก็สมาธิสมาธิก็คือองค์ภาวนา องค์ภาวนาประกอบด้วยการพิจารณาไปด้วยนะครับคือการตั้งมั่นก็คือการตั้งสมาธิแล้วก็มีการพิจารณาก็คือวิปัสสนา ก็ลองพิจารณาดูนะครับ การตัดความกลัวก็ต้องเรียนรู้เรื่องความตายว่าใครก็ไม่รอดนะฮะต่อให้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนบนโลกใบนี้ไม่มีใครรอดเลยสักคน นะฮะฉะนั้นการดำเนินของจิตวิญญาณก็จะดำเนินต่อนะครับ ถ้าเรามีในองค์ความดีในการพิจารณาแล้วว่ามีการเดินทางต่อไปมีนรกสวรรค์ นะฮะแล้วก็ภูมิของมนุษย์นะฮะ เราก็เลือกไปนะฮะในทางพุทธศาสนาจริงแก่นแท้ในการสอนคือคือการพาไปสู่ดินแดนอมตะก็คือองค์พระนิพพานก็ไม่มีการตายอีกแล้ว นะฮะ ไม่มีการลงมาเกิดอีกแล้วนะฮะฉะนั้นในองค์พุทธศาสนาก็ให้ละอยู่สี่อย่างก็คือราคะก็คือความรักในรูปรสกลิ่น ในรูปต่างๆนะครับสัมผัสระหว่างเพศ แล้วก็ โทสะในความเรื่องของโลภะนะฮะเรื่องของความโลภ โทสะ ในเรื่องของความโกรธนะฮะแล้วก็โมหะในเรื่องของความหลง หลงต่างๆในทรัพย์สินต่างๆว่าเป็นของเรานะฮะ ก็ชุดช่วงท้ายนี้ก็เดี๋ยวผมก็ฝากนิดหนึ่งนะครับทางช่องนะฮะมีสินค้า นะครับมาผลิตภัณฑ์มาจำหน่าย มีชาเขียวดริป กาแฟดริปแล้วก็ช็อกโกแลตนะฮะ ก็ ลองพิจารณาดูนะฮะว่า สมควรจะซื้อหรือไม่ซื้อท่านใดที่ทานอยู่แล้วนะครับก็สนับสนุนกันไปนะครับเพราะว่าจริงๆทางช่องของเราก็โดนปิดกั้นในเรื่องรายได้มานานแล้วถึงหนึ่งปีแล้วแต่เราก็ทำมาให้ท่านได้ชมเรื่อยๆ เราก็เลยคิดเอ่อเอาผลิตภัณฑ์ของเรามาจัดจำหน่ายแก่ท่านนะครับ ใน ชุดช่วงท้ายคลิปนะฮะอันนี้ก็ชมกันไปนะครับภาพเหตุการณ์ไม่ว่าผู้สร้าง ผู้สร้างจะสร้างจิตวิญญาณลงมาทิ้งขนาดไหนแต่มันมีผู้ทำลายผู้สร้างก็คือศาสนาของเรานะครับองค์ความเชื่อของศาสนาพุทธก็คือ เอ่อเป็นจุดที่จะพาท่าน ออกจากดินแดนวัฏสงสารนะครับก็มี อย่างที่ผมพูดก็คือมีโลกมีสวรรค์มีนรกนะครับ ก็ให้หลุดพ้นจากตรงนี้ไปด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะฮะ ตามองค์ของศาสดาที่ได้สั่งสอนไว้วิธีการออกจากดินแดนตัวนี้วัฏสงสารนะครับ ฉะนั้นพิจารณาความตายเป็นเบื้องต้นนะครับเป็นบันไดขั้นแรกสู่การสู่เส้นอริยะนะฮะ ส่วนท่านที่อยากจะเกิดต่อไปก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับว่าไม่รู้ว่า จะไปเกิดในดินแดนตรงไหนเพราะมันจะวนเวียนกันไปเรื่อยๆถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ได้เกิดมาเจอพระพุทธศาสนานะครับที่ยัง มีคำสอนอยู่นะครับ ก็ขอบคุณครับยังไงก็ฝาก ผลิตภัณฑ์ของเราด้วยครับขอบคุณครับ